สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้ผมมีเหรียญนะครับทาง สาย ภาคอีสานนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญเสมานะครับสมเด็จพระสังฆราชจวน อุฎฐายีนะครับ ออกโดยวัดจอมศรีนะครับจังหวัดอุดรธานี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนื้อทองแดงนะครับรมดำ จัดสร้างเป็นเหรียญนี้นะครับจัดสร้างเป็นที่ระลึกนะครับงานหล่อพระประธานวัดจอมศรี โดยพระครูพิทักษ์คณานุการนะครับหรือ ท่านศรีเอกวงศ์หรือเรียกกันอีกอย่างว่ายาพ่อตู้นะครับ โดยหลวงปู่อ่อนญาณสิริ แห่งวัดนิโคธารามนะครับ เมตตาร่วมอธิษฐานจิตในครั้งนี้ด้วย นะครับซึ่งเป็นพิธีใหญ่น่าบูชานะครับมากๆเลยนะครับเหรียญนี้ ถ้าใครเจอก็ บูชา เอามาไว้นะครับจะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล มากเลยนะครับต่อไปเรามาดู รูปลักษณะเหรียญนะครับ รูปลักษณะเหรียญนะครับก็เป็น จะเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมา นะครับ เป็นเหรียญเสมาซึ่งจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับเหรียญนี้ แล้วก็รูปลักษณะด้านหน้าก็จะเป็น รูป ของ สมเด็จพระสังฆราชนะครับจวน อุฎฐายีนะครับ ซึ่งข้างล่างด้านล่างก็จะมีตัวหนังสือ ชื่อของท่านนะครับ นะครับสมเด็จ พระสังฆราช นะครับ ขอขอโทษนะครับสมเด็จ พระ เดี๋ยวนะครับขอขอโทษนะครับอาจจะอ่านไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยชัดสมเด็จพระ อริยวงศ์นะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับ อุฏฐายีนะครับ ข้างในก็เป็นรูปท่านส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็จะมี รูปนะครับ พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีฐานบัวด้านล่าง ด้านล่างก็จะเขียนไว้ว่า งานหล่อพระประธานวัด จอมศรี อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนะครับ ซึ่งลักษณะก็ เป็นหลังเรียบๆนะครับ หลังเรียบๆข้างบนก็จะมี ห่วง ในตัว ซึ่ง ด้านข้าง นะครับดูด้านข้าง ลักษณะ ของเหรียญ นะครับ ก็เป็นก็ดูแล้วนะครับเหรียญนี้ก็จะมีลักษณะความเก่า นะครับแสดงถึงความเก่าอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เหรียญแบบนี้ส่วนมากจะเป็นเหรียญ สมัยเก่าคือเหรียญเสมาจะจะสร้าง สมัยยุคประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับถึงถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนมากจะเป็นเหรียญเสมานะครับ ก็ถือว่า มีความสวยงาม โดดเด่นนะครับ และ วันนี้ผมก็ จะขอแนะนำเหรียญนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ